ครับก็ พอรู้สึกว่าบอก ให้มา เผชิญความอันความสูงก็ <laughs> จากที่เคยขึ้นเวทีแบบชิวๆ กับมาเล่นตรงนี้ผมรู้สึกว่าตรงนี้ขาสั่นกว่านิดหนึ่งครับ
อ่าเป็นไงพอได้เล่นแล้ว
<laughs> ครับก็พอได้เล่นเราก็รู้สึกแบบ มันจะไปหวาดหวิวตอนที่เราไปยืนบนสแตนนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าพอ เราไม่รู้ว่าตรงที่เราจะไป ชูหน้าออกไป ลงข้างล่างเนี่ยรู้สึกแบบเป็นแบบไหนพอเรา พอเราไปยืนอยู่ ตรงฐานแล้วก็รู้สึกว่าเออมันมันมันไม่มีอะไรที่จะเสียแล้วอะไรเงี้ยครับมันก็ก็ต้องปล่อยตามอารมณ์นะครับ เขาก็ปล่อยตามอารมณ์ที่มันจะไปแล้วครับก็ มองธรรมชาติให้เป็นธรรมชาติไปครับ
หลายคนบอกว่านาทีนั้นนึกถึงแบบต่างๆนานาเรานึกถึงอะไรบ้างคะ
<laughs> จริงๆก็ไม่ได้นึกถึงต่างๆแล้วก็นึกถึงความที่มันมันพะวงด้วยความพะวงอยู่ที่ตัวของเราด้วยความพะวงที่มันเป็นความสูงอะเนาะใครๆมันจริงแล้วบอกว่ากลัวไหม ใครๆบอกว่าไม่กลัวหรอกครับ แต่ใจแล้วมันรู้สึกแบบความสูงอะเนื้อมันมันมันก็ต้องแบบว่านปิวอยู่แล้วใช่ครับ
มันต่างกันจากการต่อยมวยยังไงคะพี่บัวขาว
มันคนละสไตล์ครับมันคนละแบบรสชาติมันคนละแบบ feel นะครับเพราะว่ามันการต่อยมวยยังไงรู้สึกขึ้นไปต้องทำใจอยู่แล้วขึ้นไปต้องเจ็บอยู่แล้วบนเวทีใช่ไหมต้องเจ็บต้องโดนต้องออกอาวุธอองต้องเหนื่อยอยู่แล้วเนี่ยพอพอเราขึ้นไปรู้สึกแบบมันมันก็ต้องแบบ มัน คือใจคนเราเนาะมันมันมันต้องมีบัตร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 วิวอยู่แล้ว
แต่หัวใจเราก็ขึ้น
ใช่มันขึ้นรู้สึกว่าเมื่อกี้ขึ้นเยอะกว่าเพื่อนเลย
ใช่ค่ะเป็นเพราะอะไรเครื่องมันไม่ดีหรือว่ายังไง
ผมว่านาฬิกามันมีปัญหาแน่นอนจริงนะจริงนะครับ จริงๆคนทั่วไปมันน่าจะขึ้นสูงกว่าเรานะเออทำไมเราขึ้นสูงกว่าเพื่อนไม่รู้ เนี่ยต้องต้องดูดูเช็คนาฬิกาแล้วผมว่ามันไม่น่าจะดีครับว่าเออครับก็จริงแล้วมันก็เป็นความท้าทายแล้วไปสู่ใจของเราแหละเนาะว่าเฮ้ยบอกเราไม่กลัวไม่กลัวจริงเราทุกคนพอมันยืนความสูงขนาดแล้วเรายืนข้างๆระเบียงมองลงไปมันยังวาดวิวเลยใช่ไหมครับมันก็คือ มันมันคำว่ามันก็คือไม่ได้กลัวนะครับพอเราไปยืนแบบมันมันคือมันเขาเรียกอะไรอะอารมณ์ที่แบบ ว้าเว วาดวิว อะไรเงี้ยครับครับผม
ปกติเราเป็นคนกลัวความสูง
จริงๆแล้ว กลัว แต่ว่ากลัวไอ้ความกลัวเนี่ยเรา เราเราเผชิญกับเครื่องบินบ่อยไง
อ่า
ทุกแทบแทบทุกเดือนเราอยู่บนเครื่องบินไม่รู้จะก็เลยอ่ะปล่อยธรรมชาติอะไรจะเกิดก็ไม่รู้เกิดวันไหนก็ช่างก็เลยปล่อยธรรมชาติก็เลย ต้องปรับความเข้าใจกับความสูงนะทุกวันเนี้ยครับ อืม
อ่ะสุดท้ายนี้ให้พี่บัวขาวฝากค่ะเชิญชวนคนที่จะแบบมาเล่น
อืม โอเคครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ คนแรกเด้อคนแรก คนแรกของโลกที่ได้มาเล่นเครื่องนะครับ ก็ท้าทายความอ่าเผชิญกับใจตัวเอง คือจริงแล้วมันก็เป็นความกล้าท้าทายกับใจตัวเองยังไงก็ฝากเพื่อนๆที่ได้มาเที่ยวนะครับ มารับประทานอาหารก็ มาลองเล่นเครื่องอ่าทิวนี้ได้นะครับ ก็รู้สึกว่าทำให้เรา จริงแล้วมันไม่มีความ อะไรมากหรอกแค่ท้าทายใจตัวเราว่า เอ้ย เราอยู่บนความสูงแล้วความรู้สึกความเดียวดายความที่เราต้อง ใส่เจ็บโดดเดี่ยวเป็นยังไงนะครับ ก็คือนี่เลยครับ เพื่อนๆลองดู ถ้าเกิดใครไม่ลอง ก็จะไม่รู้ฮันเลทของเราว่ามันจะมีสูงเท่าไหร่ครับ
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
ครับ